สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกันใหม่กับรายวิชาภาษาไทยในสัปดาห์ที่สองของภาคเรียนที่สองแล้วนะคะ เร็วไหมคะนักเรียน สำหรับวันนี้เราจะเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่สิบหกค่ะ ด้วยเรื่องภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นนะคะ ตัวชี้วัดเราให้เปรียบเทียบภาษาไทยมาตรฐานกับภาษาถิ่นนะคะ ก่อนนำเข้าสู่บทเรียนนักเรียนมาฝึกอ่านเนื้อหานะคะ อ่านคำประพันธ์ในเรื่องกล่อมน้องนอนนะคะ นักเรียนหยิบ หนังสือแบบเรียนขึ้นมาดูพร้อมมิตรเลยนะคะ อ่านตามนะคะ เชิญนอนเถิดน้องนอน สายสมรอรไทยสุดใจพี่ ความเจ็บความไข้หาไม่มี ขวัญพี่อย่าร้องเลยน้องเฮย โปย่าตายายอยู่แกร่ ได้อุ้มชูดูแลแม่สามเชย ขวัญพี่อย่าร้องเลยน้องเฮย เกิดมาเรามีกรรมเฮอ อ่ะ สำหรับในบทประพันธ์นี้นะคะ จะมีคำภาษาถิ่นอยู่นะด้วยนะคะ อย่างเช่นคำว่าโปรย่าฮะ โปรย่ามันก็หมายถึง ปู่ย่าตายายอย่างนี้นี่เอง คำว่าแกร่ก็คืออยู่ใกล้นะคะ ได้อุ้มชูดูแล อันนี้คือ เป็นคำภาษาไทยมาตรฐานนะคะ สำหรับโปรย่าคือ เป็นภาษาถิ่นใต้ค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนมาดู ภาษาไทยมาตรฐานความหมายก็คือ เป็นภาษาไทยกลางที่ใช้เป็นภาษาราชการ สื่อสารกันทั่วประเทศ และใช้ในการเรียนการสอน เพื่อให้คนไทยได้ใช้ภาษาเดียวกันในการติดต่อสื่อสารนะคะ คือสร้างความเป็นปึกแผ่นสำหรับชาติไทยด้วยค่ะ และมาดูภาษาถิ่นนะคะ เปรียบเทียบกันค่ะ ภาษาถิ่นก็คือเป็นภาษาพื้นเมือง หรือเป็นภาษาที่ใช้ในท้องถิ่น ซึ่งเป็นภาษาดั้งเดิมของชาวบ้านที่ใช้สื่อสารเฉพาะ ท้องถิ่นนั้นๆนะคะ เฉพาะท้องถิ่นของตนเอง ซึ่งจะใช้คำที่มีความหมายต่างกันไป เฉพาะถิ่น บางคำอาจจะมีความหมายต่างกัน และยังใช้สำเนียงที่ต่างกันนะคะ ภาษาถิ่นจะแบ่งเป็นภาษาถิ่นเหนือ ถิ่นอีสาน และถิ่นใต้นะคะ สำหรับในวันนี้ ให้นักเรียนเปรียบเทียบภาษาไทยมาตรฐานกับภาษาถิ่นนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาฝึก การออกเสียงสำเนียง ในภาษาไทยและภาษาถิ่นตามถิ่นต่างๆกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่เช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะ